สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนค่ะ คาบนี้เป็นคาบวิชาคณิตศาสตร์ มาพบกับครู Miw นะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยครูสั่งการบ้านหน้าที่ สามสิบหก ไปนะคะ ในแบบฝึกหัด เดี๋ยวครูจะตรวจเองนะคะ เพราะว่าบางข้อเนี่ยมันจะสร้างรูปได้หลายแบบ ส่วนวันนี้เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนเนื้อหาในหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเจ็ด ตรงนี้มี ห้า ข้อ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำ ห้า ข้อนี้ด้วยตนเองนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนว่ามีวิธีการทำอย่างไรค่ะ มาดูวิธีการทำอย่างกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเป็นการตรวจสอบเส้นตรงรังสี แล้วก็ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะว่าตั้งฉากกันหรือไม่เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะคำสั่งเขาสั่งว่าตรวจสอบเส้นตรงรังสี หรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่เพราะเหตุใด ถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากนักเรียนดูนะคะตัวอย่าง ตัวอย่างทั้งสี่ข้อเนี่ยเขาจะกำหนดเส้น เส้นมาให้สองเส้นนะคะ แล้วก็เขาให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบว่าเส้นที่เขาให้มาสองเส้นเนี่ยที่ตัดกันเนี่ยมันตั้งฉากกันหรือไม่ วิธีการตรวจสอบเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้เครื่องมือเรขาคณิตในการตรวจสอบนะคะ นั่นก็คือไม้ฉากอันเดิมค่ะ ให้นักเรียนหยิบไม้ฉากอันนี้ขึ้นมานะคะ เมื่อวานเนี่ยครูได้อธิบายนักเรียนไปแล้วนะคะว่าไม้ฉากอันนี้เนี่ยจะมีมุมนี้มุมตรงนี้นะคะเป็นมุมฉาก เมื่อเรานำไม้ฉากอันนี้เนี่ยมาวางทับกับเส้นตั้งฉากปุ๊บ อ่ะ เมื่อเรานำมาวางทับกับเส้นที่มันตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเส้นสองเส้นเนี่ยจะ ไม้ฉากเนี่ยจะทับกับเส้นสองเส้นเนี่ยพอดีเลยแนบสนิทเลยนะคะ ไม่มีเส้นไหนที่มันเอียงเข้าหรือว่าเอียงออก แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม้ฉากอันนี้เนี่ยไปทับกับ เส้นสองเส้นที่มันไม่ใช่มุมฉากเนี่ยมันจะไม่ทับกันพอดีเราลองมาทับกับที่มันเป็นมุมแหลมดูนะคะ พอทับไปปุ๊บอ่าพอทับไปนักเรียนจะสังเกตว่าจะมีหนึ่งเส้นเนี่ยเส้นนี้นะคะที่มันเอียงเข้ามามันไม่ได้ทับกันพอดีเหมือนกับรูปนี้นะคะ ถ้ามันมีการเอียงเข้าหรือว่าเอียงออกนะคะเราก็จะได้สรุปได้เลยว่าสองเส้นนั้นเนี่ยไม่ตัดกันเป็นมุมฉาก อ่าเราลองมาทับกับรูปนี้ดูนะคะที่มันเป็นมุมป้านปุ๊บอ่านักเรียนจะเห็นว่ารูปนี้เนี่ยจะมีเส้นหนึ่งเส้นเอียงออกเราก็จะสรุปได้ว่ารูปนี้เนี่ยเส้นสองเส้นเนี่ยตัดกันไม่เป็นมุมฉาก อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานำไม้ฉากอันนี้เนี่ยมาทับกับมุมใดมุมหนึ่งมุมไหนก็ได้นะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเรามาทับกัน ถ้าเกิดว่าเส้นสองเส้นมันแนบกับไม้ฉากสนิท แสดงว่าเส้นสองเส้นนั้นตัดกันเป็นมุมฉาก แต่ถ้ามันเอียงเข้าหรือว่าเอียงออก มีเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ เอียงเข้าหรือว่าเอียงออกเนี่ย แสดงว่าสองเส้นนั้นตัดกันได้เป็นมุมฉาก เรามาตรวจสอบกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ เป็นเส้นตรงมีหัวลูกศรสองข้างนะคะ เป็นเส้นตรง เส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด E ทีนี้เขาให้ตรวจสอบว่าเส้นตรงสองเส้นเนี่ยตัดกันเป็นมุมฉากหรือไม่ แล้วก็เขาถามด้วยว่าเพราะเหตุใด อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าตัดกันมุมฉากไหม ครูก็จะนำไม้ฉากเนี่ยมาทับกับมุมใดมุมหนึ่ง นักเรียนอาจจะเลือกทับกับมุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นมุมนี้ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลย แต่ครูว่าที่ง่ายที่สุดก็คือมุมตรงนี้นะคะ ง่ายที่สุด เราก็นำไม้ฉากมาทับเลยค่ะ ปึ๊บ อ่ะ มาแนบ มาแนบดูที่มุมนี้นะคะ ว่า อ่า มันเป็นมุมฉากหรือไม่ อ่า วิธีการสังเกตค่ะ ดูนะคะว่าเส้นที่เขาให้มาเนี่ย สองเส้นเนี่ย ไม้ฉากเนี่ยแนบสนิทไหม อ่ะ นักเรียนลองดูเห็นไหม ทั้งสองเส้นเนี่ยมันแนบกับไม้ฉากสนิทเลย ไม่มีเส้นไหนเอียงเข้าหรือว่าเอียงออกเลยนะคะ แสดงว่ามุมตรงนี้เนี่ยมันเป็นมุมฉาก อ่า ครูจะทำสัญลักษณ์มุมฉากไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวครูเขียนจุด E กันด้านล่าง อ่า มุมนี้เป็นมุมฉากนะคะ แสดงว่าเส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี เป็นมุมฉาก เราก็จะได้ว่าสองเส้นเนี่ยตั้งฉากกันนะคะ ทีนี้เราจะเขียนแสดงที่ทำตรงนี้เนี่ยอย่างไรมาดูกันเลยค่ะ เวลาเขียนตอบให้นักเรียนเขียนตอบว่า เส้นตรง เอ บี อ่ะ ทีนี้เขียนสัญลักษณ์ด้านบนด้วยนะคะ เส้นที่เขาให้มาเนี่ยมีหัวลูกศรสองอ่าทั้งสองด้าน ตรงนี้เราก็ต้องเขียนหัวลูกศรทั้งสองด้าน ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี อ่ามีหัวลูกศรสองข้างนะคะ เส้นตรง ซี ดี เพราะเขาถามด้วยว่าเพราะเหตุใด เพราะ เส้นตรง อ่ะตรงนี้ครูแก้นะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์เลยเพราะเส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด E ตรงนี้นะ ที่จุด E เป็นมุมฉาก อ่าเขียนตอบแบบนี้เลยนะคะ เส้นตรง เอ บี ตั้งฉากนี่ใช้สัญลักษณ์การตั้งฉากเพราะว่าเขาใช้มาดูอ่าเขาบอกมาด้วยว่าให้ใช้สัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเมื่อวานเราก็ได้เห็นได้ใช้ไปแล้วด้วยเส้นตรง เอ บี ตัดตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี เพราะเส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด E เป็นมุมฉากเนี่ยเราทำสัญลักษณ์มุมฉากไว้แล้วเสร็จหนึ่งข้อเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สองค่ะเป็นส่วนของเส้นตรงไม่มีหัวลูกศรนะคะส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ตัดกับเส้นตรงมีหัวลูกศรสองข้างนะตัดกับเส้นตรง เอช ไอ ที่จุด J ทีนี้เขาให้ตรวจสอบว่าอ่าเส้นตรงสองเส้นเนี่ยตัดกันเป็นมุมฉากตั้งฉากกันหรือไม่นะคะเราก็จะตรวจสอบด้วยใช้ไม้ฉากเหมือนเดิมค่ะนำมาวางที่มุมนี้ดูนะคะว่าสองเส้นเนี่ยแนบกันสนิทไหมปึ๊บอ่าพอมาวางแล้วปุ๊บนักเรียนจะเห็นเลยว่าทั้งสองเส้นเนี่ยแนบกับไม้ฉากสนิทเลยไม่มีเส้นไหนเอียงเข้าเอียงออกนะคะแสดงว่ามุมตรงนี้เนี่ยมันเป็นมุมฉากมุมนี้นะมุมนี้เป็นมุมฉากทำสัญลักษณ์มุมฉากไปเลยค่ะเดี๋ยวครูเขียนตัว J ให้ชัดด้านล่างอ่าตรงนี้คือตัว J นะคะครูเลื่อนอยู่ด้านล่างแล้วนะตรงนี้เป็นมุมฉากเราตรวจสอบแล้วนะคะดังนั้นส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอช ไอ เราก็เขียนเลยส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ส่วนของเส้นตรงนะคะไม่มีหัวลูกศรก็ขีดเฉยๆตั้งฉากกับเส้นตรง เอช ไอ ตรงนี้มีหัวลูกศรก็ใส่หัวลูกศรเพราะเพราะส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ตัดกับเส้นตรง เอช ไอ ที่จุด J ที่จุด J เป็นมุมฉากอ่านี่ตัดกันที่จุด J เป็นมุมฉากดังนั้นสองเส้นนี้จึงตั้งฉากกันนะคะต่อไปมาดูข้อนี้ต่อค่ะเป็นรังสีมีหัวลูกศรข้างเดียวแบบนี้เป็นรังสีนะคะรังสี แอล เค ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่จุด O อ่ะมาดูว่ามันตั้งฉากกันไหมครูจะตรวจสอบมุมนี้นะคะ นักเรียนจะเลือกมุมอื่นก็ได้คำตอบก็จะเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันตั้งฉากกันมันก็จะเป็นมุมฉากทุกมุม แต่ถ้าไม่ตั้งฉากกันก็จะไม่มีมุมไหนที่เป็นมุมฉากเลยอ่ะครูจะใช้ตรงนี้ โดยครูจะวางตรงนี้เนี่ยให้แนบสนิทกับเส้นนี้นะคะปึ๊บอ่าพอวางแล้วเส้นนี้มันแนบสนิทค่ะ แต่เส้นนี้เนี่ยดันเอียงเข้ามา เห็นไหมคะ มันไม่ได้แนบสนิท แสดงว่ามุมตรงนี้เนี่ย มุมตรงนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นมุมฉากนะ มันมีขนาดเล็กกว่าหนึ่งมุมฉาก พอมันหุบเข้านะ มันมีขนาดเล็กกว่าหนึ่งมุมฉาก แสดงว่ามันเป็นมุมแหลมใช่ไหมคะ มุมนี้ไม่ได้เป็นมุมฉากนะคะ เราจึงสรุปได้ว่ารังสี แอล เค ไม่ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น เขียนไปเลยค่ะ รังสี แอล เค มีหัวลูกศรด้านเดียวนะคะ ตรงนี้ก็ต้องมีหัวลูกศรด้านเดียว ไม่ตั้งฉาก ไม่ตั้งฉากไม่มีสัญลักษณ์นะคะ ไม่ต้องเขียน ไม่ตั้งฉาก กับ ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ตรงนี้ไม่มีหัวลูกศร เพราะ ไม่ตั้งฉาก จะเขียนเหตุผลว่าเพราะอะไรดี เพราะ รังสี แอล เค ตัดกับ ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่จุด O ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เราตรวจสอบแล้วนะคะว่ามันตัดกันไม่เป็นมุมฉาก ที่จุด O ตรงนี้นะเมื่อกี้เราตรวจสอบแล้วนะคะว่ามันตัดกันไม่เป็นมุมฉาก เพราะว่ามันหุบเข้ามามันมีขนาดเล็กกว่าหนึ่งมุมฉากนะคะ มันตัดกันไม่เป็นมุมฉากจึงได้ว่าสองเส้นเนี่ยไม่ตั้งฉากกัน เสร็จเรียบร้อย ต่อไปตัวอย่างข้อสุดท้ายค่ะ รังสี พี คิว ตัดกับรังสี อาร์ เอส ที่จุด T ทีนี้เราจะมาตรวจสอบที่จุด T ตรงนี้นะคะ มุมไหนก็ได้นักเรียนจะเลือกมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ หรือมุมนี้ก็ได้ ว่ามัน ตั้งฉากกันหรือไม่ คราวนี้ครูจะเลือกตรวจสอบมุมนี้บ้างนะคะ ว่ามันแนบกันสนิทไหม ครูจะ วางไม้ฉากให้ทับกับตรงนี้นะคะ ปึ๊บ วางไปเลย ให้ตรงนี้มันตรงกับจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้ พอวางไปแล้วปุ๊บ อ่า เส้นด้านล่างเนี่ยมันแนบสนิทนักเรียนเห็นไหมคะ แต่เส้นนี้เนี่ยมันหุบเข้ามานิดนึง นักเรียนเห็นไหม มันไม่ได้แนบสนิทพอดีนะ มันจะหุบเข้ามานิดนึง แสดงว่ามุมนี้เนี่ยไม่ได้เป็นมุมฉาก เราเจอแล้วนะ มุมนี้มันไม่ได้เป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นเราจึงได้ว่ารังสี พี คิว ไม่ตั้งฉากกับรังสี อาร์ เอส รังสี พี คิว ไม่ตั้งฉาก กับรังสี อาร์ เอส อย่าลืมใส่หัวลูกศรนะคะ มีหนึ่งข้าง เพราะ รังสี พี คิว ตัดกับ รังสี อาร์ เอส ที่จุด T ตรงนี้นะ ที่จุด T อ่ะ แล้วเราทำสัญลักษณ์ไว้นิดนึงว่ามันไม่เป็นมุมฉาก ข้อนี้เมื่อกี้เราตรวจสอบตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำข้อไหนที่ไม่เป็นมุมฉากก็ทำโค้งๆไว้ ตรงนี้ไม่เป็นมุมฉากก็ทำโค้งๆไว้นะคะ ที่จุด T ไม่เป็นมุมฉาก เสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่า นี่คือวิธีการเขียนตอบให้นักเรียนเขียนตอบแบบนี้นะคะ ครูอธิบายครูให้ดูตัวอย่างทั้งแบบตั้งฉากกันแล้วก็ไม่ตั้งฉากกันแล้วนะคะ ข้อไหนที่มันตั้งฉากกันก็ให้ทำสัญลักษณ์มุมฉากไปด้วย ถ้าเกิดว่า เออนักเรียนเนี่ยเลือกตรวจสอบมุมไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่า เออเรา อ่า ถ้าเกิดว่ามันตั้งฉากกันหนึ่งมุม มุมอื่นมันก็จะตั้งฉากด้วยนะคะ ไม่ใช่นักเรียนลองดูนี่ เห็นไหมพอครูมาวางตรงนี้มันก็แนบสนิทกัน ยังไงคำตอบมันก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนจะเลือกตรวจสอบมุมไหนก็ได้ อ่า มุมนี้ก็ตั้งฉากเรียนเห็นไหม มุมนี้ก็ตั้งฉากนะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งฉากกันหนึ่งมุม <coughs> ทุกมุมก็จะตั้งฉากกัน ถ้าเกิดว่ามีมุมใดมุมหนึ่งไม่ตั้งฉากแบบนี้ มุมอื่นมันก็ไม่ตั้งฉาก อ่า ลองดูข้อนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ตั้งฉากใช่ไหมคะ พอเรามาตรวจสอบตรงนี้ อ่า นักเรียนเห็นไหมมันก็ไม่ตั้งฉากเหมือนกันค่ะ มันจะมีเส้นหนึ่งแนบสนิทแต่อีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันอ้าออก มันไม่แน่แนบกันพอดี ก็ไม่ตั้งฉากนะคะ ตัวอย่างของวันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวอย่างนะคะ เมื่อฟังตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ <coughs> แสดงวิธีทำเขียนตอบเหมือนกับตัวอย่างที่ครูให้ดูเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่าง แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูในโน้ตนะคะสำหรับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ครูก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย